สีอาลตายาปตปยังอุตังมริยาปจริยาสุมานยาสุมาสุมาสุปกรยาสุมาสุมาสุมาการังอุตังเวลาสิติจานาคาสุสาริยามาตังเอตปัจยาตตายาทาคานังอุเต ทาคานังอุเตทาคานังอุเต ปีนี้ ปีนี้ปีนี้
ปีนี้เป็นอะไรปู
ปีนี้ปีนี้บังผู้ใดมีเอาบังไฟไหม
สองบังใหญ่ไปจุดของผู้ใหญ่บ้านของไผ่ปู
เตปะเต
สองบังใหญ่ขึ้นได้เด้อของผู้ใหญ่บ้านของไผ่ปูสองบังใหญ่นี่
บังไฟมันเสียงได้อะนะจุปะเตตะปะยา
ไฟเสียงอยู่เสร็จแล้วบัดนี้ นี่เด้ไฟเสียงนี่บ่นี่บ่ปูไปเอาไป
บอกคนมานาปุตตะยตังกิมิอติยัตตุกิปนยังอัตยาสุมาอายาสริยาสุ
ไฟเสียงไฟเสียงอยู่
เอปัตยาปตาเอาตังปัตยาสิสาริยา อาตาจะทาชะอาตาชะอาตายะ รับคำอธิษฐานเป็นปัตยาสัจจาลูกหลานเขาอธิษฐานไว้ลูกหลานเขาอธิษฐานไว้ที่สมความมุ่งมั่นปรารถนาเอาไปเบิ่งดู เวโต
เอาไปบังไฟน่ะ
เทวตวยาตาขาอุตาวยาสันติยวันตังอุตาวยาปตา เวตังพุทธปตายา
แม่นแม่น
บังไฟตายแล้ว
บังไฟถวายปู บังนี่ถวายปูกันเด้อสันดำดำ สบาย
สองบังนี่บ่ปู
บังเล่นบ่ แบบนี้บังไฟเสียงนะครับ ที่ปู่ย่าตายายที่จำเพิ่นได้เรียก
เสียงด้วยกันไปน้ำก้นกันเลยเฮาสบายใจ
หรือจะแรงหรือจะ
ปตาทิสีปตาปตาสักการะสัพพสักการะสัพพสัพพ สัพพสัพพังสัพพตายาสัพพสัตตายาสัพพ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 ปตานังเตสัพพตาเยสัพเพสัพเพสัพพกายาสัพเพวจาสัมมาปตาเยสัมมาวาตังเตสัมมาวาสัพเตสัมมาวาสักตังเตสัมมาวาตานังเตสัมมาวาตาปตาคารวะอุปาคารวะปตาเตคารวะอายาสังโหเตยาวาสังยามา เตสเยเสมังกุตาสัจจสัจตังสัตตสัตตสัจหราอาราหาตาติยาโลคาปยาเตโนเตสัตติยาโลคาปทายามังโลคาปทาสิยาตุตา ไลคาปตายังเตไลคาปตายังเตโลคาปตายานังเตสักขาตุตาปิตาวยาตหังอิตาวยาเตโลคาปตังยาตาปทายาหังตาปิตามหาสาธุนาตา มีกามังเตระสายุเตนะเตปตามังเตปตายาปตาปตายาปตาเตปตังเตปตังเตปตาทะเยเสนะตุอาวสายาเสเสโสโสนากาตังตังโยเตนะติติยติเนตังติตาปัตตยังเตสเตโลคาปุปายาสัสหะอาตปตยาเปิดหน้าที่การงานเกิดการเกิดงานเกิดความทางการยาเปิดทุกสิ่งทุกอย่างปะตังอาตังยูจาเปิดมีความสุขความเจริญปะทังสาริยาโสเสนากาตาขอเปิดขอเปิดมีตาปยาเปิดปตยังกุตาเปิดตังยาเปิดตยาเปิดโสเปิดลาภเปิดตยาให้ลูกให้หลานสุขอาหายาสีเนอายาจัตตังยายัตตังปริยาสุขานิยาสุขาสุขาสุขังอุปาติยาสตาสมาอัตหังอุตาวรยาตังสุยายาโตเตอัปปยาสการิยาสิการ บุปติยาสัตตาเยตาวินามัสสะกนังโอเตมังอาจามานังกตังสังสุติมาสังสา โลคาสุปริยาโตเตสริยามานิยาตาโลคาโลกวัตยาเปลาโลคาปัตตกรยาปปัตยาปัตตโลคาบุปตยาปัตเตเตโยเตริยาปตตังยัตตุติยายถากาโหเกกมหาติกาปิตายาปะขาโถเยกาลาภาลามาลามาลาลาภติยาเจนาลาภามกาตยาลาภาลาภามุริยาลาภาตุจาเปิดโซไหลาทุรกปัญญาไหลาตุวานา
แล้วขึ้นแล้วปู
อาโวเตนะยาปัตุวริยาโกเตตาติเยปเตนะโหโตสัพเพวตมังโหโตสัพพยาปัจจยสัพพยาเตตวเตสัพพยาตาโตเวสกเย
ขึ้นแล้ว โอ้ของปูนี่บังไฟเสียงขึ้นดีเนาะ
เนคาเปรมนาจะปเจสริยปเตจตุติมันตังกัสยะตะหังตายะสริยามาโตเตตะกตานังเตตตายะตะตะวะตะปตโยเตจตุยะ
ปูเนาะ ตัวขึ้นดีขึ้นงามแล้วเนาะ
โลกาปตยาโสเสนปนานิจาเวรังเตปตโยเตปเตปเตตาอายะหังตัวอาระหะอายะอามาอายะอายังเอยะสังเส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 สุกะเยเจโตเจตังโกเจ้าโสเปนัง
บ่ขึ้นปูก็ได้เกิดตมละเว้ยล่ะ
เปียวโปเปียวพังคูจิริยกิทเนียมาโกจิสริยกาโตเปีย เปียวพงครยกังโกปนันตาสิยายาโยเตเทรา เฮียวทรงสีนี่เตสัวสีสริยาวาโตวิยกาวเจ้าปีนี้อ่ะ จงกัวเสียวหน้าหัวเจตาโกเสระยังโตเกตาลยาปตาเยตาลโยเตยาสา เฮ้ยทำไมเนี่ยต่อเสียต่อเตียขัวขาวว่าตองกัวเจ้าตรงเสียงเมียว
แปลให้ลูกหลานฟังในลูกหลานปึก
แล้วก็สั่งกัวเจ้าตัวเสียยาตรงยาตัวปาเตียเสียสีสีนะ
ลูกหลานหูได้ตาได้
เสียวปัวเทียหัวเจ้าเฮียวส่งสื่อสุริยาหัวเสียบน เฮียวส่งสีนาตัวเสียวส่งเฮียวส่งกาตัวยาหัวเจ้าสีนาพังโกเจ้าพังผู้เจ้า พวกเจ้าบเปียวปังซัวเปียวไอ้เจ้าเสียงโกเจ้าโกเจ้ากองเสือ เฮโตเทสริยามาเวยาตาโห
โอ้ยลูกหลานมาดีใจหลาย
ตาเอ้ยตาเอ้ยโอ้ยตาโหยตาโก
บ่ยินบ่โอ้ยดีใจหลาย
ยตาโหย ตาเอ้ยตาเอ้ยตาเอ้ยโอ้ตัวเอโตตาโหยยังโหยอาโหสิยาเยตาเยโต
แม่นแม่นแม่น เดี๋ยวก็ว่ากัน
ฮาโลเสสาเสสังนังกตาสุดีไม่แห้งแนวเป็ดก็เป็นแนวไปก็ไปเนาะอาเยสมังอาสังยอยายาถา
สาธุสาธุลูกหลาน
ตาพุญญาตาเอตาโหยตาโกเสมาอัจจายาเสตาริยาโทเอ้ยอายุดีไม่แห้งกตาภาสาริยา
พอใจหลาย เออภาษาบดีจ้า
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพไพ่สัพพคอเสนียดจังไรก็จะได้มีกับลูกกับหลานเด้อ
บ่มีโรคไข้
พญาโลคาทั้งหลายทั้งปวงก็ให้ไปให้หายให้หนีจากตนจากโตเด้ออย่ามีเคราะห์มีโศก
อันนี้บ่ได้แปลแล้วเนาะ
แต่นี่ต่อไปก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้มีเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนเวราตากาเวสตังทยังโก เลวสัสสาเยจะบุญนะกะขัง เอวังหังปาริโย
ก๊อกก๊อกนั่นที่
ได้
ตากาตายาตาตาปีมา
ปีเทือเนาะปูเนาะ
เอออยู่
ตาปาติยาตา
นานทีปีครั้งปีละเทือเอาก๊อกก๊อกแล้วให้โชคลูกหลานเนี่ยบัดนี้ปู
ยา พอเพียงเฮียงหนากันเบิดเนาะปีนี้เนาะ
ปีนี้บ่ท่านได้ ปูปีนี้ทุกปีนี้ได้ก่อนดิ
ปูนี่ดีใจเด้ลูกหลานเอ้ยมาพร้อมเพียงเฮียงหนากันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ได้ก่อนเขาได้เฮ็ดบุญเดือนหกนี่มันบอกเขาได้เฮ็ด บุญบั้งไฟ ปีนี้ยังบ่ทันได้ปู่สิให้ที่หลังว่าซั่นว่า
แต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้เบื้องหน้า ไทเฮานี่ก็สิมีแต่ความเจริญความเจริญพร้อมเพรียงแห่งหน้าบ้านเฮาเมืองเฮาก็สิได้
ได้
ก็สิได้สิซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเด้อให้เจริญรุ่งเรือง
เอา บ่ได้คือไว้แต่
สาธุ
คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ได้ทองเด้อนอนหลับก็ได้เงินหมื่นเงินตื่นให้ได้เงินแสน
สาธุ
แบนมือไปให้ได้แก้วมณี โชคโรคร้ายอย่ามาหาท่านมั่นหาอย่ามาบังเบียดเด้อความเสนียดจังไรก็ให้ไกลกับลูกกับหลานทุกผู้ทุกคนเด้อให้มีอายุวันนั่งสุขังพลัง
จังไรก็บ่ต้องจังไรเนาะ
สัสสะสะสะนั่งอุตังสัสสะยังอุตังสัสสะ
ปู่ย่าเรา
หิวปลาหิวปลา
โอ้ยเป็นยังไงเนี่ยโอ้ย
อาวาสตะโตเลสาเย
เอาซีบ่ปู่
ไล่เนาะไม่ค่อยเนี่ย
เสาเร็วโซเสาเร็วโซเตาเสาเมาเกาเสาเมาเสาเมาเสาเมา
เอาซีมาใส่ว่าซั่นว่า
สาธุสเมาเศร้า
อาโลเสาเสาเมาเสาเมาเสาโคเลเสาโคเตตาโคเวตาบังเพิ่นบ่กล้ารับเพิ่นบ่กล้ารับ
น่าจะสี่มานะครับ
เพิ่นบ่กล้ารับเพิ่นให้แล้วยังบ่มีผู้รับได้นะบ่มีผู้เอาอีไว้
เดี๋ยวมัน
ไปหา ดูตังเอโสมุเอสลมเตมิเจโส เฮ็ดดีกันนี่บ่ได้บ่หาบ่ตามมาสาธุตังธรรมังปัจจายโย
อยากเฮ็ดดีอยู่แล้วปู่แต่ว่ามันบ่มีทุนนี่แล้ว
อาวุธ
ได้โชคก่อนนี่แล้วค่อยสิได้ปีหน้าพุ่นแล้ว
โสอามุเหอัตโย
ปีนี้ก็ซ้ำนี่แล้ว ไม่รู้ไม่รู้
เอาเต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
หลานนั่งเลย พูดแต่ตอนนี้
ตัวไหนก่อนครับ
ของทาง
บ่ 25กับ 59
พอผู้ซอยเวียงนะครับ
25 หรือ59นะครับ25กับ59นะครับ
จูดนะครับ พร้อมแล้วครับ
นะครับ25กับ59เด้อครับเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปจุดถวายปู่นะครับ
ในบริเวณนี้
2551 551 551อยู่ที่กล้วย751ครับ751
มานี่เด้อ
ได้ตัวไหนก็751
751ค่ะ
สรุปตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่1มิถุนายน66นะครับ751นะครับ751ตัดเล่น2ตัวด้วย751และ551นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ก็อย่าลืม ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม